UCEP หรือเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต มีสิทธิ์ทุกที่ เป็นสิทธิการรักษาพยาบาลตามนโยบายของรัฐ เพื่อคุ้มครองผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะฉุกเฉินวิกฤตถึงแก่ชีวิต ให้เข้ารับการรักษาได้ในโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดทุกแห่งทั่วประเทศ โดยไม่มีเรื่องค่ารักษาเป็นอุปสรรค แม้จะเป็นโรงพยาบาลเอกชน จนอาการพ้นภาวะฉุกเฉินวิกฤต และสามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้อย่างปลอดภัย แต่ทั้งนี้ไม่เกิน 72 ชั่วโมง อาการไหนบ้างที่ได้รับสิทธิ์ UCEP 1. หมดสติไม่รู้ตัว เจ็บหน้าอกเฉียบพลัน 2. หายใจเร็ว หอบเหนื่อยรุนแรง หายใจติดขัด มีเสียงดัง 3. ซึมลง เหงื่อแตก ตัวเย็น 4. เจ็บหน้าอกเฉียบพลันรุนแรง 5. แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีก พูดไม่ชัดแบบปัจจุบันทันด่วน หรือชักต่อเนื่องไม่หยุด 6. อาการอื่นที่มีผลต่อการหายใจ ระบบไหลเวียนโลหิต และระบบสมองที่เป็นอันตรายต่อชีวิต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม คนพิการทางการมองเห็น ติดต่อสายด่วนสปสช 1330 กด 1 และกด 0 คนพิการทางการได้ยิน ติดต่อ TTRS หรือแอดไลน์บัญชีทางการสปสช พิมพ์ค้นหา Line ID @nhso.